เต้นตั้งแต่ถนนจนถึงตัว แพท ณปภาขนวงดนตรีเซอร์ไพรส์ก๊อตหนุ่มคนสนิทหลังรับปริญญา ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนทั้งสองคนก็ยังยืนยันว่าเป็นแฟนสำหรับแพท ณปภา กับคนสนิทรุ่นน้องหนุ่มก๊อตที่ได้ออกมาเผยว่าอายุห่างกันถึง สิบ ปี และทั้งสองคนก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวด้วยกันอยู่บ่อยๆ และที่สำคัญหนุ่มก๊อตยังได้เข้าเข้าได้ดีกับน้องเรซซิ่ง ลูกชายสุดที่รักอีกด้วย หลายคนก็อยากให้มีการเปิดตัวอย่างจริงจังสักที และอยากได้ยินคำว่าแฟนจากปากดาราสาวแพท ณปภา ล่าสุดมีความยินดีใน YouTube ของแพท ณปภา ที่ได้มีการรวมตัวเพื่อนๆ และวงดนตรี ร่วมแสดงความยินดีถึงหนุ่มก๊อตถึงมกรุงเทพ หลังจากที่เข้ารับปริญญาค่ะ ส่วนทางด้านสาวแพทก็ไม่เสียชื่อค่ะแดนจัดเต็มด้วยความสนุกสนานตามจังหวะเสียงเพลง พร้อมสร้างความฮือฮาให้ผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก มีการเต้นตั้งแต่ถนนไปจนถึงหน้าหนุ่มก๊อต งานนี้น้องเรซซิ่งก็ได้ตามไปเต้นด้วย แต่หลับตลอดเวลา ไม่ว่าเสียงดนตรีจะดังแค่ไหนก็ไม่ตื่น เรียกความฮาไปอีกหนึ่งแบบไปเลยก็ได้ค่ะ